ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ท่านผู้ชมครับ พี่นาไม่อยู่ครับอันนี้ <laughs> ก็ดีครับคืนนี้ไม่อยู่ผมก็เลยมีรายการทีวีเป็นเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> รวมทั้งรายการแนว ผีๆแบบนี้ ทำไมคนเราต้องกลัวผีด้วยครับ ทำไมคนเราต้องกลัวผีด้วย นั่นน่ะสิ Did you know รู้ไหม
Did you know?
คนเราส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มีความกลัวด้วยกันทั้งสิ้นนะครับบางคนกลัวสัตว์ต่างๆอย่างเช่นจิ้งจกตุ๊กแก บางคนก็กลัวความมืดและหนึ่งอย่างที่มนุษย์จำนวนมากพากันหวาดกลัวก็คือ ผี แต่อะไรครับคือสิ่งที่ทำให้เกิดความกลัวผีนั้นได้หลายๆศาสตร์พยายามหาคำอธิบายอยู่ครับ ซึ่งศาสตร์หลายด้านก็ได้อธิบายไว้อย่างน่าสนใจเช่น ในทางจิตวิทยานั้นความกลัวผีคือความกลัวสิ่งที่ไม่มีตัวตนจริงครับ เป็นผลมาจากการเรียนรู้ในวัยเด็กผ่านคำบอกกล่าวต่างๆหรือสื่อต่างๆว่ามีผีทำให้มีการสร้างมโนภาพไว้ในใจว่าผีมีลักษณะเช่นที่ได้รับการปลูกฝังมาโดยอธิบายเพิ่มเติมว่าผีนั้นเป็นความกลัวในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ได้แก่ความกลัวสภาพหลังการตายการเป็นศพและสภาพการเน่าเปื่อยผีส่วนใหญ่ในภาพยนตร์จึงมักจะมีลักษณะดังกล่าวครับหรือเป็นความกลัวต่อสิ่งที่ไม่เข้าใจเช่น ไม่เข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆจิตใต้สำนึกจึงสร้างเรื่องผีหรือเรื่องลี้ลับมาอธิบายปรากฏการณ์นั้นๆความกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นความมืดส่วนในทางมนุษยวิทยานั้น อธิบายไว้คร่าวๆว่ามนุษย์มีอยู่สองสังคมอยู่แล้วไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนคือสังคมของสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติและสังคมธรรมดาเช่นถ้าทำดีสิ่งเหนือธรรมชาตินั้นๆก็จะอำนวยสิ่งที่ดีให้เราแต่ถ้าเราทำไม่ดีสิ่งร้ายๆเช่นผีสางหรือปีศาจก็จะลงโทษเราเป็นต้น ท่านผู้ชมครับ เรื่องผีๆแบบนี้ <laughs> กดสต็อปไปแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> มันก็หยุดได้ครับไม่มีปัญหาครับ เรารู้เรื่องผีไปแล้วนะครับว่าจิตใจในเชิงจิตวิทยาเราคิดยังไงมนุษยวิทยาอธิบายว่าอย่างไรนะครับแต่ยังขาดเรื่องของวิทยาศาสตร์อยู่ใช่ไหมครับ เรื่องของผียังไม่จบครับตอนหน้าผีอธิบายโดยวิทยาศาสตร์แล้วเราค่อยมาชมกันนะครับ <laughs> แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาเลย อย่าลืมนะครับว่ากรุงเทพเราเข้าสู่เมืองคาร์บอนต่ำนะครับ4เรื่องนะครับ ปลูกครับปลูกต้นไม้ยิ้มแย้มแจ่มใสร่มรื่นนะครับปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปล่อยขยะนะครับในมือเราให้น้อยลงครับ ปิดไฟปิดอะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นและสุดท้ายปรับครับปรับทัศนคติความเข้าใจของเราเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น รวมทั้งความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ ผีสางเทวดา มันไม่มีอะไรเนี่ยมันอธิบายกันได้ แต่นานๆมันก็ไม่ค่อยดีนะ <laughs> ตี 5:45 แล้วไม่กลัวสิไม่กลัว สวัสดีครับ พี่เปิดทำไม พี่ปิดดิพี่
Did you know คุณรู้หรือไม่